เพิ่มเติม นะครับ โดยขณะนี้เนี่ยสำนวนที่ศาลไต่สวนเสร็จแล้วเนี่ยมี8รายส่งมาถึง DSI แล้ว4รายก็คือในพันนายชาญณรงค์เด็กชายคุณากรและก็นายชาติชาย นะครับที่ประชุมในเหตุการณ์เดียวกัน นะครับ และก็เป็นเหตุการณ์เดียวกับที่นายสมรไหมทองคนขับรถตู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส ซึ่งเกิดจากการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ในครั้งเดียวกันนะข้อสำคัญคือครั้งเดียวกัน หัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคือผมเองนะครับจึงมีคำสั่งให้รวมสำนวนการสอบสวนเป็นคดีเดียวก็คือคดีที่ 130/54 และเมื่อรวมสำนวนเดียวกันแล้วก็มีความจำเป็นนะครับโดยข้อกฎหมายที่จะต้องเชิญท่านอภิสิทธิ์กับท่านสุเทพเนี่ยมาแจ้งข้อเท็จจริงเพิ่มเติม นะครับประเด็นที่1นะครับเราใช้คำว่าแจ้งข้อเท็จจริงเพิ่มเติมกรณีการตายของเด็กชายคุณากร ก็คือข้อหาเดิมแต่แจ้งข้อเท็จจริงเพิ่ม คือร่วมกันก่อให้ผู้อื่นฆ่าคนตายโดยเจตนาเล็งเห็นผล ครับ ส่วนข้อหาใหม่นะครับข้อหาใหม่เป็นกรณีรายนายสมรไหมทองได้รับอันตรายสาหัส นะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสก็คือข้อหาร่วมกันก่อให้ผู้อื่นพยายามฆ่าคนตายโดยเจตนาเล็งเห็นผล นะครับก็กำหนดเชิญ ทั้งสองท่านมาพบพนักงานสอบสวน ทั้งในส่วนแจ้งข้อหาเพิ่มและในส่วนแจ้งข้อเท็จจริงเพิ่ม 14 พฤษภาคม 56 เวลา 10 นาฬิกา เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงว่าแจ้งข้อหาเพิ่มกับแจ้งข้อเท็จจริงเพิ่มมันต่างกันยังไง คือ เดิมเนี่ยเพื่อนสื่อมวลชนจำได้ว่าคดีในพันคำกองเนี่ยแจ้งไว้เดิมนะ มีคนตายเพิ่มนะในการกระทำครั้งเดียวกันเนี่ยคือเด็กชายคุณากรอย่างนี้เขาเรียกว่าแจ้งข้อเท็จจริงเพิ่มในข้อหาเดิม ส่วนกรณีนายสมรเนี่ยยังไม่เคยแจ้งข้อหาเลย นะครับก็คือข้อหาร่วมกันก่อให้ผู้อื่นพยายามฆ่าคนตายโดยเจตนาเล็งเห็นผลการบาดเจ็บสาหัสเนี่ยเราถือว่าเป็นการพยายามฆ่า อันนี้คือข้อหาใหม่เพราะฉะนั้นอันนี้คือการแจ้งข้อหาเพิ่ม เพื่อสื่อมวลชนเข้าใจนะครับแจ้งข้อเท็จจริงเพิ่มในข้อหาเดิมคือข้อหาฆ่า แจ้งข้อหาใหม่ ในเรื่องใหม่คือนายสมรก็คือข้อหาพยายามฆ่า คนละกรณีกันก็รวมเข้าเป็นสำนวนเดียวคือสำนวนที่ 130/54 นะครับ ทีนี้เรามี การหารือในที่ประชุมแล้วก็มีมติสำคัญอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นมติที่สำคัญนะครับ คือท่านดูย่อหน้าสุดท้ายนะครับเจ้าหน้าที่ทหารผู้ปฏิบัตินั้นพนักงานสอบสวนเห็นว่าเป็นการกระทำตามคำสั่งซึ่งเชื่อโดยสุจริตว่ามีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามจึงได้รับยกเว้นโทษตามมาตรา 70 แห่งประมวลกฎหมายอาญา นะครับเพราะฉะนั้นในมติตรงนี้ จึงเป็นมติที่อาจจะเขียนได้ว่าไม่ดำเนินคดีกับฝ่ายทหาร เราไม่ได้เขียนลงไปในเพรสนะครับแต่เพื่อนจะได้แยกออกนะครับว่ามติที่ประชุมเมื่อวานนี้มีมติไม่ดำเนินคดีและไม่แจ้งข้อหาแก่ฝ่ายทหาร เพราะฝ่ายทหารเนี่ยปฏิบัติตามคำสั่งของสอช.จึงได้รับความคุ้มครองตามมาตรา 70 และสอดคล้องกับที่ศาลได้สั่งในการไต่สวน แล้ว นะครับว่า เป็นการปฏิบัติตามคำสั่งสอช.เพราะฉะนั้นเจ้าที่ฝ่ายทหารก็ได้รับการยกเว้นโทษตามมาตรา 70 นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นมติที่เพิ่งมีเมื่อวานนะครับเพื่อนจะได้เข้าใจประเด็นด้วยประเด็นแรกคือเรื่องการแจ้งข้อหาเพิ่มประเด็นที่2คือเรื่องการไม่ดำเนินคดีกับทหารและประเด็นสุดท้าย สามบรรทัดสุดท้ายนะครับ ที่ประชุม มีความเห็นว่าพยานหลักฐานเนี่ยเพียงพอในระดับที่จะขอหมายจับ ชาย3คนที่ปรากฏภาพว่าเกี่ยวข้องกับการสังหารพันเอกร่มเกล้า นะครับ ข้อตกลงของในที่ประชุมเมื่อวานก็คือ DSI จะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วทำหนังสือแจ้งอัยการเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อให้อัยการเห็นชอบและเมื่ออัยการเห็นชอบแล้วก็จะได้ยื่นศาลเพื่อออกหมายจับชายทั้ง3คน เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้การประชุมร่วมกัน3ฝ่ายเนี่ยมีเรื่องที่สำคัญ3เรื่อง เรื่องแจ้งข้อหาเพิ่มกับท่านอภิสิทธิ์กับท่านสุเทพคือทั้งข้อเท็จจริงและข้อหาเพิ่มซึ่งจะเชิญมา14พฤษภานะครับเรื่องที่2ไม่ดำเนินคดีกับฝ่ายทหารและเรื่องที่3ก็คือจะเสนอขอศาลออกหมายจับ ชายไทยที่ปรากฏภาพพร้อมอาวุธ3คน ซึ่งมีพยานหลักฐานเพียงพอน่าเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับการสังหารพันเอกร่มเกล้านะครับจบเรื่องการประชุมเมื่อวานนะครับ3ประเด็นด้วยกัน ของแห่งพรบฮั้ว ก็คือเป็นการเอื้อประโยชน์แต่ว่าเนี่ยถือว่าท่านได้ชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรและเรา เห็นว่าเพียงพอต่อการพิจารณาดำเนินการแล้ว นะครับต้องเข้าใจนะครับว่าในชั้นนี้เนี่ย เป็นการพิจารณา ความเห็นเบื้องต้นของ DSI ว่าเข้าข่ายเป็นความผิด ท่านยังไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องหานะครับแต่เรา มีความเห็น นะครับถ้าจะเปรียบก็เหมือนกับว่า DSI เนี่ยกล่าวหา ว่าสองท่านเนี่ยกระทำความผิดต่อปปช.นะครับท่านเขียนอย่างนี้ได้นะครับว่าการพิจารณามีความเห็นและส่งสำนวนของ DSI เนี่ยเท่ากับเป็นการกล่าวหาว่าสองท่านเนี่ยเข้าข่ายกระทำความผิดตามกฎหมายสองฉบับที่ว่ามาแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นการที่ท่านจะตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยจะอยู่ในชั้นการ ชี้มูลของปปช.อีกชั้นหนึ่ง นะครับอันนั้นก็จะต้องเป็นเรื่องที่ทำคำร้องแจ้งข้อกล่าวหาอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นในการดำเนินคดีของ DSI เนี่ยครบถ้วน ซึ่งบางเรื่อง เราไม่จำเป็นจะต้องให้มันชี้แจงด้วยซ้ำไปอย่างเช่นกรณีของโรงพักทดแทน369แห่งเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า DSI ก็ไม่ได้เชิญท่านอภิสิทธิ์กับท่านสุเทพมาชี้แจง เราก็เห็นว่าเพียงพอที่เราจะมีความเห็นเหมือนกับกล่าวหาไปปปช.แล้วผลปปช.ก็รับลูกทันทีก็ตั้งอนุไต่สวน